สวัสดีครับ ผมแมน bizrunner นะครับ ก็มาถึงตอนที่ ห้า ของ ShoesTestLab นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์นะครับ ที่จะเป็นการทดลองเพื่อหาความเร็วระยะทำการของรองเท้าแต่ละคู่นะครับ ว่าคู่ไหนเหมาะกับความเร็วช่วงไหน เราจะทำการทดลองแบบที่อธิบายเป็นตัวเลขได้ฮะจะได้ไม่ใช่ความเชื่ออย่างเดียวว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่านั่นคือปัญหาของผมเลย ผมรู้สึกว่าความเชื่อนั้นมันควรอธิบายเป็นตัวเลขได้นะครับ แล้วการทดลองครั้งนี้ก็เป็นคู่นี้ครับ เดาออกไหม Asics evoride ครับ ก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ของ Asics ที่ออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วเนาะ ปลายปีที่แล้วเนาะ ก็ค่อนข้างถือว่าได้รับความนิยมเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมใช้ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ผมวิ่งไปเกิน สามร้อยโลนะครับคู่นี้ ต้องเรียกอย่างนั้นนะครับ รีวิวมาหลายคู่นะ ส่วนมากก็จะเป็นคู่ยอดนิยม แล้วก็เป็นราคาสูงหน่อย วันนี้ก็เลยอยากทำคู่ที่มีความเป็น budget นิดหนึ่งที่ราคาถูกลงมานะครับ มาดูว่ารองเท้าคู่นี้ Asics evoride จะวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับคนที่จะซื้อไปใช้นะครับ มาดูกัน <laughs> โอเคครับ การทดลองครั้งนี้นะครับ เราจะใช้ความเร็วอยู่ที่ เจ็ด ความเร็วนะครับ โดยทำการทดลองบนลู่วิ่งไฟฟ้าที่ชื่อ Do It Fortis เก้าร้อย ที ซี นะครับ ซึ่งเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าแบบที่ฐานเขาเรียกว่าเด็กข้างล่างแข็งแรงมาก พอที่เราจะวิ่งทุกความเร็วได้ และไม่สั่นไม่โยก นี่คือข้อดีของการที่เราใช้ลู่วิ่งแข็งแรงครับ เพราะลู่วิ่งแข็งแรงทำให้การฝึกซ้อมเราเปรียบเสมือนเราวิ่งบนถนน ถ้าเราเคยรู้สึกว่าวิ่งบนถนนล้ายังไงเหนื่อยยังไง บนลู่วิ่งไฟฟ้าก็แบบเดียวกัน บนลู่วิ่งไฟฟ้าก็จะแบบเดียวกัน ดังนั้นผมจึงทำการทดลองแบบนี้ได้นะครับ เพราะถ้าทดลองบนลู่วิ่งไฟฟ้าปกติเนี่ย มันโยกไปโยกมานี่คือแย่แน่นอน ความเร็วแรกของเราจะเป็นที่ เจ็ดจุดสาม ก็คือกดเบอร์แปดนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะพูดทุกครั้งเลย เวลาเราวิ่งนะครับ เราจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเสมอนะ ออกข้างนอกหรือเข้าข้างในเนาะ ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเราดูซะเฮ้ยทำไมคุณแมนวิ่งอะไรอย่างนั้นเนี่ย ปกติครับ คนปกติจะด้านใดด้านหนึ่ง มีน้อยคนที่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับ ก็ช่วงแรกนะครับ การหดตัวที่ความเร็ว เจ็ดจุดสาม อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ evoride เนี่ยจะเป็นน้องเล็กสุดของตระกูล Ride ซึ่งสูงสุดก็เป็น Meta Ride ลองมา GlideRide แล้วก็เล็กสุด evoride นะครับ เป็นโฟมชั้นเดียวนะ เห็นสองสีอย่างนี้โฟมชั้นเดียวนะ ก็เป็น FlyteFoam Propel นะครับ ซึ่งเป็น FlyteFoam ที่ดีดเด้ง ดีดเขาเรียกว่าดีดเด้ง แข็งหน่อยแต่ดีดเด้ง เป็นรูปทรงเมกะ เขาเรียกว่า Meta Rocker Shape Meta Rocker Shape ก็จะพาเราโน้มตัวไปข้างหน้านะครับ เรามาลองความเร็วที่สูงขึ้นก็คือความเร็วที่ pace หกนะครับ กดเบอร์สิบนะครับ อันนี้ความเร็วถัดไปละ ดูว่าเป็นไง เออแปลก ข้างขวาผมแอบเอียงนิดนึงนะ เท้าข้างนี้แปลกดี ก็ที่ความเร็ว pace หกนะครับ ก็จะหดตัวอยู่ที่ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าก็ยังมากกว่าเมื่อกี้เนาะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก เจ็ด ค่อยๆเพิ่มความเร็วเรื่อยๆนะครับ เออเมื่อกี้บิดไหนดูข้างหลังหน่อยสิเป็นไงบ้าง เฮ้ย ที่ส้นเท้าบิดนิดนึงเข้ามา แปลกจังเลยคู่นี้ แต่ปลายเท้าลงเหมือนเดิม เนี่ยเอียงเข้า ต้องกลับไปดูอาการตัวเองแล้ว เห็นตัวเองอย่างนี้ได้ทำรู้สึกว่าระแวงเลยอ่ะ เออทำไมวิ่งแปลกๆสำหรับคู่นี้นะ ตัวอื่นไม่เป็น ความเร็วถัดไปอยู่ที่เพจห้ากดเบอร์สิบสองนะครับ ความเร็วที่บางคนก็ ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ แต่ว่า ผมก็ถือว่าเป็นความเร็วที่เราวิ่งได้ระยะหนึ่งเลย อ่าวันนี้ลงเท้าปกติละ เออแปลกดีเมื่อกี้ตวัดเท้าข้างหลังไม่ค่อยปกติ บางทีความเร็วมันช้าไปมั้ง เราเลยไม่ยูนิฟอร์มปกติที่วิ่ง นะลองท้าไปปึ๊ด อยู่ที่เท่าไหร่ สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับก่อนที่กระแทกนะครับ ก็เป็นรองเท้าคู่นี้ที่ผมชอบมากนะ แล้วสักพักผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน <laughs> เป็นต้องมีหลายคู่ไง แต่อยู่ดีกลับมาใช้อีกครั้งก็ ก็คิดถึง เออ ก็โอเคนะ เป็นรองเท้าที่ดีอ่ะ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ผมบอกเลยเป็นรองเท้า คู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเพิ่มความเร็วผมได้ คู่แรกเลยที่รู้สึก จนผมทำวิดีโอมาว่ารองเท้ามหัศจรรย์เพิ่มความเร็วไม่เพิ่มความเจ็บ อ่า ตอนนี้มากดที่ เพจ สี่จุดหนึ่งเจ็ด กดเบอร์ สิบสี่ ก็ มาดูว่าเป็นไงนะ เร็วมากนะ ตอนนี้ถือว่าเร็วมากนะ สำหรับบางคนไม่เคยแตะเพจสี่ก็จะรู้ว่า ลองมาแตะสิ <laughs> ดูซิว่าลดเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ครับ ถือว่าโอเคเลย สิบเอ็ดจุดห้า ยังลดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถือว่า ทุกๆความเร็วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สิบเอ็ดจุดห้า ได้อยู่ เราเดี๋ยวลองดู สิบหก นะ สิบหก นี่ความเร็วเพจสามกว่าแล้วอะ ดูว่ายังจะหดให้เพิ่มให้อีกไหม มาดูกัน มาดูกัน เพจตระกูลซีรีส์สามนะ สามจุดสี่ห้า ลองรองเท้าเข้าไป แรงมากนะ เอาจริงแรงมาก คือเรารู้สึกว่ามันไม่แรง เพราะลู่วิ่งฟ้ามันไม่ขยับเลย คือมันแข็งแรงมากเกิน แต่จริงๆลู่วิ่งมันทำงานเร็วมากแล้วนะ ดู สามจุดสี่ห้า กัน ดูว่าจะโหดเท่าไหร่ เอาดูครับ สิบ สิบสามจุดห้า นะ อ่า ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ยังหดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าสนใจคู่หนึ่งเลย อันนี้คือแอบรีวิวถือว่าผมใช้มาเกิน สามร้อย โลนะ จากวันแรกที่ทำรีวิว เอ่อ ผมว่ารองเท้าคู่นี้ดี แต่ยังมีแอบ พอวิ่งนานๆรู้สึกมันอ่อนแอไปหน่อย คือพื้นรองเท้ามันรู้สึกว่าทรงมันไม่แข็งแรงเหมือนตอนที่ซื้อใหม่ๆ อันนี้คือคอม คอมเมนต์เดียวที่รู้สึกเนี่ย แต่ว่าพื้นรองเท้าน่าสนใจ ที่วิ่งได้เรื่อยๆ แล้วรู้สึกมั่นคง เพราะมันไม่สูงมาก ผมว่ารองเท้าที่น่าสนใจที่ ที่ความมั่นคงนะ ตอนนี้ไปทดลองที่ สามจุดสอง นะครับ <laughs> ขาขวิดจริงๆแล้วตอนนี้ สามจุดสอง เร็วมากกดเบอร์สิบแปดในที่ลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ มาดูว่าเป็นไง โอ้โห โหดทีเดียว ไปเรื่อยๆ ดูซิ เลขออกเท่าไหร่ ปึ๊บ ยี่สิบห้าจุดห้า นะ อ่า ไม่ธรรมดานะเนี่ย กลายว่ารองเท้าคู่นี้ แอบกระโดดอะ ธรรมดาสิบกว่าสิบกว่าอยู่ที่ยี่สิบห้า ฟุกหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปกดที่ความเร็วสามดู ดูว่าเป็นยังไง อันนี้ถือว่าแปลกใจตอนที่เทส แล้วก็แปลกใจตอนเห็นผลลัพธ์อะ มากๆ งงไปเลยอะ เดี๋ยวลองกดเพจสามต่อดีกว่า ดูนะ กดเบอร์ยี่สิบครับ วันไหน วันไหนอยากลองเพจสามก็ไปกดเบอร์ยี่สิบที่ลุยฟ้าในตามฟิตเนสนะ ไม่ได้พูดถึงกดที่บ้านนะ กดตามฟิตเนสนะ เรามากดเพจสามกัน โอ้โห นี่ขนาดหาถ่ายห้าร้อยเฟรมยังเร็วเลยอะ ดูดิ ปึ๊บ สามสิบสี่จุดห้า ครับ พูดไม่ออก เซอร์ไพรส์ <laughs> คือตกใจ คือพอ คือวันที่ test อะ กะไม่ทำคู่นี้นะ เพราะรู้สึกว่ามันเก่าแล้ว แต่ว่าไหนๆผมก็ test GlideRide มาแล้ว เมตาไลน์ก็ทำแล้ว รีวิวรุ่นน้องเลยกัน ก็เป็น evoride ปรากฏว่าเห็นผลอย่างนี้ตกใจเลยอะ รักมันทันทีเลยอะ วันวิ่งเร็ว น่าสนใจกับคู่นี้นะ มาดูสรุปดูกราฟกันเนาะ อ่ะ มาดูกราฟนะ เฮ้ย เป็นรองเท้าที่เขาเรียกว่าการหดตัวได้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ยืดหยุ่นมากเท่าไหร่นะ ถ้าคนคิดว่าจะซื้อไป support ไม่ support นะ คือมัน support เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้หดตัวมากมายอะไร เพราะอยู่ที่หน่วยเดียว หน่วยเดียว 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 ขึ้นมาที่หนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ละขั้นนะ การเพิ่มขึ้นไม่สูง แต่ความเจ๋งของมันก็คือว่าตั้งแต่ pace สามจุดสี่ห้า ขึ้นไปมันก้าวกระโดดเลย เฮ้ย มาได้ไง ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการวิ่งเร็ว จริงๆ มันแปลกมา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 ก คือเวลาบอกว่าเหมาะกับการวิ่งเร็วคืออะไร เวลาวิ่งเร็วแล้วมัน support คือรองเท้าทุกคู่วิ่งเร็วได้หมดแหละ แต่วิ่งเร็วแล้ว support ไหม อันนี้คือวิ่งเร็ว support สังเกตสิ กราฟชี้เลยอะโคตรแปลกเลย ก็ถือว่าเป็นความดีที่ซ่อนอยู่ข้างในนะ ที่ Asics ไม่ได้บอก รองเท้าคู่นี้ต่อไปผมวิ่งเร็วผมจะหยิบมาใส่ ก็สำหรับการทดลองเนี่ยมาทำมาก็หลายตอนแล้วเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดดิ่งให้กำลังใจ แล้วถ้าเป็นสาระก็แชร์เพื่อนๆ แล้วก็คอมเมนต์ ไม่ชอบก็กดคอมเมนต์อะไรได้ได้หมด แล้วก็มาคุยกัน อยากเห็นการทดลองแบบไหน แน่นอนครับผมแมน bizrunner ก็เป็นสายไม่รู้เหมือนกัน เป็นนักทำคอนเทนต์แบบประหลาดๆตามใจมุมมองที่เราคิดว่ายังไม่มีมุมที่ใครเคยทำก็คืออย่างน้อยที่เป็นการทดลองครั้งแรกของโลกนะ <laughs> ที่ที่จะทำแบบนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆเอามุมนี้การทดลองนี้ไปเป็นหนึ่งในมุมมองการพิจารณานะครับ เราจะได้บอกได้ว่ารองเท้าคู่นี้เจอกับอะไรโดยที่ไม่ต้องลองเอง อย่างน้อยก็ในแม่ลองให้แล้ว จะจ่ายไม่จ่ายก็ตัดสินใจดูนะครับ ส่งต่อให้เพื่อนดู ถ้าทะเลาะกัน <laughs> แล้วมาปรึกษากับผมต่อก็ได้นะ วันนี้ผมแมน bizrunner ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นตอนอะไร วันนี้ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ